แจกเทคนิคการปั้นหมั่นโถโคตรน่ารัก แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง แบบที่สาม แบบที่สี่ แบบที่ห้า เราจะนำสาระดีๆมาแบ่งปันเสมอฝากกดติดตามกันด้วยนะ